ชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่ชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีผู้ฟังชาดกควรฟังด้วยความพิจารณาและในที่สุดก็จะสามารถนำหลักธรรมที่ได้ไปใช้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นชาดกห้าร้อยชาติ พุทธกาลครั้งหนึ่งยังมีภิกษุชาวสาวัตถีรูปหนึ่งมีความอวดดื้อถือดีจนเป็นที่เอื่อมระอาต่อภิกษุรูปอื่นๆ
ไม่อยากจะเสวนาด้วยจริงๆเตือนอะไรก็ไม่ยอมฟัง
ถ้าเป็นถึงขนาดนี้เราเอาความไปบอกแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่าเผื่อท่านจะว่ากล่าวตักเตือนได้บ้าง
เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบท่านจึงทรงระลึกชาติด้วยปุพเพนิวาสนานุสติญาณแล้วพบว่าภิกษุรูปนี้เมื่อการก่อนก็เป็นผู้ว่ายากจนเป็นเหตุให้ตนเองและบุคคลเป็นพันๆคนต้องถึงแก่ความตายแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงนำเวทัพพชาดกมาตรัสเล่า เวทัพพชาดกณกรุงพาราณสีมีพราหมณ์คนหนึ่งรู้และเชี่ยวชาญในการร่ายมนต์วิเศษที่ชื่อเวทัพพะ มนต์วิเศษนี้จะสามารถร่ายได้ก็เมื่อถึงคราวฤกษ์ดวงอาทิตย์ดวงดาวและดวงจันทร์ได้โคจรอยู่ในมุมที่เหมาะสมทั้งสามดวงซึ่งในปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นพราหมณ์จะร่ายมนต์เวทัพพะดลบันดาลให้เพชรนิลจินดาหลั่งไหลลงมาจากท้องฟ้าราวกับสายฝน อยู่มาวันหนึ่งพราหมณ์ผู้มีมนต์วิเศษและลูกศิษย์คู่ใจมีเหตุให้ต้องเดินทางไปยังแคว้นเจติ
ข้าว่าเราใช้เส้นทางอื่นกันเถอะ เส้นทางเนี้ยชุกชุมด้วยโจรป่านะอาจารย์
เฮ้ย กระจอกนะ ข้าพราหมณ์ผู้กล้าหาญไม่กลัวอะไรทั้งนั้นข้าจะไปทางนี้แหละ
เฮ้ย พวกเรา มีคนเดินมาทางนี้แล้ว ล้อมตัวมันไว้ ชิงทรัพย์สมบัติมันมาให้หมด
ไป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  กลัวแล้วอย่าอย่าทำอะไรพวกเราเลยเราไม่มีทรัพย์สินเงินทองให้ท่านหรอก ปล่อยพวกเราไปเถอะ
อะไรวะ นานๆจะมีคนเดินผ่าไม้ปล้นสักทีด้านจนอีกไม่รู้แหละข้าจะจับตัวไอ้แก่นี่ไว้ ไอ้หนุ่มเจ้าจงไปหาเงินมาไถ่มันไปข้าให้เวลาสามวันนะเว้ยไม่งั้นไอ้แก่นี่ตาย
ข้าบอกอาจารย์แล้วว่าอย่ามาทางนี้ไงล่ะพราหมณ์ผู้กล้าหาญสั่นเป็นเจ้าเข้าเชียวข้าจะรีบหาเงินมาไถ่ตัวอาจารย์นะแต่ว่าวันนี้เป็นวันฤกษ์ดีท่านอย่าได้ร่ายมนต์เป็นอันขาดมิฉะนั้นโจรมันอาจจะทำร้ายท่านได้นะ อาจารย์จะถือดีไม่เชื่อคำเราอีกหรือเปล่านะ
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกเจ้าศิษย์โง่เดี๋ยวข้าจะร่ายเวทมนต์ให้เพชรนิลจินดาหลั่งไหลลงมา เมื่อพวกโจรเหล่านั้นได้สมบัติก็คงจะปล่อยเราไปเอง <laughs> มัวแต่มารอเจ้ามาไถ่ตัว ข้าคงโดนพวกโจรพวกเนี้ยทรมานจนตายแน่ๆ นี่ท่านโจรรูปหล่อข้ามีวิธีหาสมบัติให้ท่านได้นะสนใจหรือเปล่า
จริงหรือไหนลองบอกมาสิหากโกหกละเจ้าตายแน่
ข้าน่ะสามารถร่ายเวทมนต์เวทัพพะได้มนต์นี้จะทำให้สมบัติมากมายหลั่งลงมาจากบนฟ้าราวกับสายฝนทีเดียวเลยล่ะท่าน
หัวหน้าโจรได้ฟังก็สนใจแก้มัดให้พราหมณ์ได้ทำพิธีร่ายมนต์
โอ้ยเงินเงินเงินลงมาจากท้องฟ้าจริงๆด้วยรวยกันแล้วพวกเรา
เฮ้ยช่วยกันเก็บเร็วๆมนต์นี่เจ๋งจริงๆว่ะ
พวกโจรเมื่อได้เพชรนิลจินดามากมายแล้วแทนที่จะปล่อยตัวพราหมณ์ไปแต่กลับจับตัวมามัดไว้เช่นเดิมและกุมตัวเดินทางไปด้วยตอนรุ่งเช้า เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อกองโจรเดินทางมาได้สักพักก็เจอโจรอีกกลุ่มหนึ่งมาล้อมโจรกลุ่มแรกไว้
เฮ้ย ไอ้โจรห้าร้อย ข้าโจรหนึ่งพัน <laughs> ล้อมพวกเองไว้หมดแล้วถ้าไม่อยากตายอ่ะก็ทิ้งดาบแล้ววางห่อสมบัตินั้นเสีย
อยากได้สมบัติหรือ ได้สมบัติที่พวกข้ามีอยู่เนี่ยได้มาจากการไล่มนต์วิเศษของพราหมณ์คนนี้ ถ้าอยากได้ก็ให้พราหมณ์ไล่มนต์ให้สิ
<laughs> จริงเลยพราหมณ์
จริงจริงจ้า
<laughs> ดีละถ้าอย่างนั้นน่ะเจ้าต้องร่ายมนต์ให้ข้าบ้าง
แต่แต่มนต์วิเศษของข้า ร่ายได้เพียงปีละครั้งเท่านั้นนะ
เฮ้ยโมโหเจ้าหลอกข้าเหรอ นี่ฟันซะเลยกล้านัก
ร่างของพราหมณ์โดนโจรป่าฟันขาดสองท่อนจากนั้นสมุนโจรทั้งสองกลุ่มก็สู้กันเพื่อแย่งสมบัติ และแล้วโจรกลุ่มแรกก็สู้ไม่ได้ถูกฆ่าตายจนหมดเพชรนินจินดาถูกเปลี่ยนมือมาอยู่ที่โจรกลุ่มสองพวกโจรเมื่อได้สมบัติแล้วก็รีบเดินทางมายังถิ่นของตนอย่างรีบเร่ง
สมบัติตั้งเยอะแยะ หากเราได้ครอบครองคนเดียวรวยเละแน่ <laughs>
สมบัติพวกนี้ต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น <laughs> คนอื่นไม่เกี่ยวข้าไม่แบ่ง
พวกโจรละโมบต่างคนต่างต้องการครอบครองทรัพย์สมบัติเพียงผู้เดียวจึงตะลุมบ่อนฆ่าฟันกันเองตายไปตามๆกัน
เฮ้ย เป็นของข้าเว้ย
มันต้องเป็นของข้า
สุดท้ายกลุ่มโจรนับร้อยนับพันคนก็เหลือผู้รอดชีวิตเพียงสองคนเท่านั้น โจรทั้งสองช่วยกันขนทรัพย์สินเงินทองมาซ่อนไว้ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งให้โจรอีกคนหนึ่งเฝ้าไว้ส่วนอีกคนก็เข้าไปหาอาหารในหมู่บ้าน
มาแล้วมาแล้วได้อาหารมาแล้วโว้ย
<laughs> หาอาหารมาได้แล้วแกก็หมดประโยชน์ ตายซะเถอะ <laughs> ในที่สุดสมบัติก็เป็นของเราคนเดียว กินข้าวก่อนดีกว่าหิวหิว อาหารมีพิษ
เวลาล่วงไปได้สองวันศิษย์ของพราหมณ์ก็นำเงินค่าไถ่มาให้นายโจรแต่เขาก็ไม่พบใครเลยพบเห็นแต่เพชรนินจินดาที่ตกเรี่ยราดและศพของอาจารย์ที่ถูกตัดขาดเป็นสองท่อน
ไม่น่าเลยอาจารย์ เป็นเพราะความอวดดื้อถือดีของท่านแท้ๆ จึงทำให้ต้องมาตายในป่านี้ มิหนำซ้ำยังทำให้คนอีกเป็นพันต้องมาพลอยตายตามท่านไปอีก
เมื่อจัดพิธีเผาศพของอาจารย์แล้วศิษย์หนุ่มก็ขนเพชรนินจินดากลับไปบ้านของตนทำบุญให้ทานจนหมดแล้วก็ทำทานรักษาศีลไปตลอดชีวิต ครั้นสิ้นชีวิตแล้วก็บังเกิดในสวรรค์ตามกรรมดีที่ตนสร้างไว้ อนุปาเยนะโยอัตถังอิจฉติโสวิหัญญติจตาหนังสุเวทัพพังสัพเพเตพยะสนนมัชคัง ผู้ปรารถนาประโยชน์โดยอุบายไม่แยบคายผู้นั้นย่อมเดือดร้อนเหมือนพวกโจรชาวเจติรัฐฆ่าเวทัพพพราหมณ์แล้วพากันพินาศสิ้น เวทัพพพราหมณ์เกิดเป็นภิกษุดื้อรั้น ศิษย์พราหมณ์เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า